อุ๊ย
อุ้ย หอยแครงทอดครับทุกคน <laughs>
มันจะกินได้ไหมเหรอคะ
เพราะว่ากินได้นะ ผมจะลองชิมดูก่อนนะ ว่าเป็นยังไง ถ้าไม่ work นี่คือเลิกถ่ายนะฮะ มันเหมือนอะไรวะ มันเหมือนหอยหลอดอะ ว้าว ทุกคนหอยแครงตัวยักษ์ๆเลยฮะ อันนี้นี่มันเริ่มเลยนะฮะ วันนี้ไม่ได้มากินหอยแครงนะครับ แบบว่าเอามาจุ่มซีฟู้ดไม่ได้กินแบบนั้นนะครับ แต่วันเนี้ยอะไรอ่ะ ต้องมีส่วนร่วมด้วยเหรอคะอันแน่เห็นถือกล้องผู้มีส่วนร่วมเลย บอกแล้ววันนี้ไม่ได้เอามาจิ้มซีฟู้ดกินนะครับ แต่วันนี้จะเอาหอยแครงมาทอดนะครับผมแล้วก็ไปยำน้ำปลาร้าพริกนี่เลยฮะ หนึ่งร้อยเม็ดเชฟบุ๊กฮะให้ป้าขายผักครับ ไปนั่งนับให้ด้วยนะ
<laughs>
รับรองว่าหนึ่งร้อยเม็ดแน่นอนสีเขียวห้าสิบเม็ดสีแดงห้าสิบเม็ดนะครับ นี่
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อันน่ บีบีเนี่ยเวลาเห็นพวกเราถ่ายนู่นถ่ายนี่เนี่ยถ่ายคลิปเนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมแบบเนี้ย หอยแครงเอาไปทอดมันเคยมีใครทำไหม ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เฮียเห็นในคอมเมนต์หนึ่งอ่ะบอกว่าเฮียลองเอาหอยแครงไปทอดดูสิเฮียก็นั่งนึกมันจะเป็นยังไงมันจะดื๋ยๆไหมเพราะเราเคยกินแต่หอยแครงแบบว่าดิบๆอ่ะแล้วเอาไปจิ้มซีฟู้ดกินแต่วันนี้คือหอยแครงลวกสุกแล้วนะครับอันนี้แล้วเอาไปชุบแป้งลงไปทอดแล้วก็ทำน้ำยำปลาร้าพริกหนึ่งร้อยเม็ดนะครับราดลงไปในหอยแครงที่เอาไปทอดเนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไงวิธีทำน้ำยำปลาร้าฮะนี่ฮะเชฟบุ๊คครับจะทำน้ำยำปลาร้าให้เราดูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวช่วงนี้ต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะมาแกะหอยแครงกันครับผมเราต้องแกะหอยแครงออกมาให้หมดเลยนะแล้วเอาไปชุบแป้งลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามีวิธีทำน้ำยำปลาร้าด้วยนะฮะสูตรของแม่บุ๊กนะครับเอาแบบแซ่บๆเลยนะแบบเผ็ดๆเลยนะตอนนี้ก็ให้แม่บุ๊กนั่งแกะหอยแล้วนะฮะเริ่มแล้วฮะหมดนี่ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงกว่าจะแกะเสร็จ
แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียว
<laughs> นานไหมคะ
ไม่ค่ะสิบนาทีค่ะ
สิบนาที
หอยมันแกะง่ายที่เรามันสุกแล้ว
นี่ทุกคนหอยแครงเราไปเอามาฮะจากทะเลลวกเพิ่งลวกเลยนะฮะสดๆมาครับ ตัวใหญ่มากดูแม่มุกถือนี่แบบเป็นตลับเลย
<laughs>
สู้ๆที่รัก ตัวสุดท้ายครับทุกคน แกะลงมาโอ้โห
เย้เปิดประตูให้มาหน่อยค่ะ
ค่ะเอาไปทอดนะครับ
เอาไปราดน้ำจิ้มกิน
เอาไปทอดค่ะที่รักวันนี้ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เฮียด้วยแล้วกันนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะฮะมาแล้วทุกคนวิธีทอดหอยแครงฮะ <laughs> ครั้งแรกเลยเนี่ยหอยแครง
แป้งทอดกรอบนะคะ
ค่ะ นี่เทแป้งทอดกรอบลงไปเลยฮะอาสูตรมาจากไหนคะ
Google ค่ะ Google ค่ะ
มีเหรอใน Google อ่ะ ใส่แป้งทอดกรอบไปสองถุงนะครับต่อหอยสามกิโลนะฮะ
คลุกเคล้าค่ะมันจะเป็นยังไงอะป๊าป๊า
มาก็ไม่รู้เหมือนกัน
มาขอเติมน้ำนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ เนี่ยเติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงครับมันจะไม่ฝืดนะมันจะชุ่มๆฉ่ำ
อุ้ย
ๆอุ้ย หอยแครงทอดครับทุกคน <laughs>
มันจะกินได้ไหมอะคะ
เพราะว่ากินได้นะ นี่ฮะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับหอยแครงทอดนะฮะจะเห็นไปพร้อมด้วยกันเลยนะฮะ นี่ฮะหอยแครงทอดเรา อาฮามะส่งไม้ต่อ เดี๋ยวบ้างเอาชิมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะสรุปเคี้ยวไม่เข้าค่ะก็คนเขาถึงไม่ทำกัน
คลิปพังวะเนี่ย ผมจะลองชิมดูก่อนนะว่าเป็นยังไงถ้าไม่ work นี่คือเลิกถ่ายนะฮะ มันเหมือนอะไรวะ มันเหมือนหอยหลอดอะ
มันแข็งกันสิที่รักใช่ไหมอ่ะ
ไม่แข็งไม่แข็งที่รักกินดู
เหมือนหอยทอดนั่นแหละที่รัก
ไปทำน้ำยำปลาร้าก่อนเลยครับพริกหนึ่งร้อยเม็ดครับมาแล้วครับทุกคนนี่ฮะเครื่องปรุงครับทำน้ำยำปลาร้านี่ครับพริกหนึ่งร้อยเม็ดนะฮะสีเขียวห้าสิบเม็ดสีแดงห้าสิบเม็ดนะฮะนับมาเป๊ะนะฮะเอามาปั่นให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็นี่นี่ครับน้ำปลาร้าของเราพร้อมจำหน่ายแล้วฮะได้สูตรที่ลงตัวแล้วนะคะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ครับช่องทางการจำหน่ายนะครับน้ำปลาร้าของเรานะฮะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับน้ำปลาร้านี่คือเราคิดค้นสูตรกันเองเลยนะฮะทำกันเองนะครับยังไงก็ลองอุดหนุนกันได้นะฮะลองสั่งซื้อกันได้นะครับที่นี่เลยฮะ ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับผมอะไรคะ อะไรคะลูก ว้าวอุ้ยร้องเพลงแล้วอะบีบีร้องเพลงแล้วเหรอคะ
เริ่มจากพริกก่อนเลยนะคะ
ใส่พริกไปเลยครับหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกันนะ
ร้อยเม็ดเทไปเลยค่ะที่รัก
เอาครึ่งหนึ่งก่อนที่รัก
เอาครึ่งเดียวก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค
น้ำตาลปี๊บนะคะ
ค่ะประมาณหนึ่งช้อนใหญ่ๆเลยฮะน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะประมาณช้อนหนึ่งอะค่ะ
ช้อนใหญ่ๆนะฮะ
ใช่ค่ะน้ำปลานะคะ
ค่ะ น้ำปลาก็สองช้อนใหญ่ๆเลยฮะ นี่ครับ
น้ำมะนาวนะคะมาชอบเปรี้ยว
สองช้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สองช้อนใหญ่ๆเลยครับ
คนให้เข้ากันนะคะ
กินได้เลยไหมคะ
ยังค่ะ
มา
น้ำปลาร้านะคะ
ของเราเองฮะสูตรเราเองฮะเทลงไปครับ
สองช้อนนะคะ
สองช้อนครับ หอมมากเลยปลาร้าเราอะใส่พริกที่เหลือลงไปครับโอ้โห แสบกันเลยทีเดียวคืนนี้ผักชีฝรั่งครับใส่ลงไปฮะ ล้นๆเลยครับ อ่า
หอมแดงนะคะ
เทลงไปเลยครับแซ่บแน่นอน
มะนาวค่ะ
มะนาวฝานบางๆนะครับใส่ลงมาเลยฮะเพื่อความสวยงาม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับน้ำยำปลาร้าของเราพริกหนึ่งร้อยเม็ดฮะ หอยแครงทอดราดน้ำยำปลาร้าพริกหนึ่งร้อยเม็ดนะครับเป็นเมนูที่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะออกมารสชาติแบบไหนนะครับแต่เมื่อกี้ลองชิมหอยแครงตอนทอดเสร็จแล้วรู้สึกว่าเหมือนมันก็เหมือนหอยทอดอ่ะหอยแมลงภู่ทอดอ่ะคล้ายๆกันแต่หอยแครงมันจะมีความคาวกว่านิดนึงไปเลยฮะขอกินก่อนฮะนี่ทุกคน ลองดูครับ อืม อืม เผ็ดมากเผ็ดมากพูดจากใจจริงนะอร่อยมากอร่อยเลยแหละทำขายได้เลยแหละเมนูเนี้ยหอยแครงทอดราดน้ำยำปลาร้าเนี่ยคือบุ๊กทำน้ำยำปลาร้าได้อร่อยมาก กลิ่นปลาร้าหอมมากลองสั่งซื้อกันดูนะฮะน้ำปลาร้าตัวเฮียครับลองอุดหนุนกันได้นะครับช่องทางการสั่งซื้อนะฮะขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณครับผมเฮ้ยทุกคนได้เลยแหละหอยแครงทอดเนี่ยครั้งแรกในชีวิตเลยนะ โอ้ยม้าอร่อยมากอร่อยเลยไม่คิดว่ามันจะออกมาดีอ่ะ ทำหอยแครงธรรมดาเดี๋ยวโลกไม่จำ
โอเค
อืม อืม หืม เอาหอยวางก่อนเนาะนี่ครับ โรยหอมเจียวครับผม
ลองดูค่ะ
ชัวร์มากทุกคนลองไปทำตามกันเลยฮะไม่ผิดหวัง
เป็นไงคะ
อืม อืม
อร่อยอ่ะ
อืมใส่หอมเจียวอร่อยมากไม่ใช่หอมเจียวกระเทียมเจียว พูดผิด
อืม
อร่อยอ่ะ
น้ำปลาร้าอร่อยมากเลยปัง
น้ำปลาร้าอร่อยมากนั่งค่ะที่รัก
ปะปังน่าจะมีเส้นขนมจีน
อืม นี่ทุกคนกระเทียมเจียวฮะไร้น้ำมันซื้อติดบ้านไปเลยฮะอร่อยโอ้ยเผ็ด เอากระเทียมเจียวโรยหน่อยฮะ อืม
เผ็ดแต่อร่อย
โหน้ำยำอยากให้ทุกคนได้กินเลยอ่ะคือปลาร้ามันดีอ่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะสุดยอด โรยไปเลยฮะ อร่อยใช่ไหม กระเทียมเจียวราดน้ำไปเลยฮะอืม ขอบคุณค่ะอืม
ปลาเผ็ดอะ
อืม
เผ็ดเกินไป
ทุกคนนี่ นี่ฮะ
ยุงกัดลูกไงอุ้ย
อืมอยู่ดีไม่ว่าดีใส่พริกร้อยเม็ด
มามาต้องกินทีละนิดค่ะมันเผ็ด
อืม อืม ต้องลองไปทำตามมันดูเลยนะจริงชัวร์เลยเนี้ย อืม อร่อยจริงมั้ย เป็นกองภูเขาเลยเนี้ยกี่ตัวก็ไม่รู้เข้าปากเชฟไปฮะ อืม อืม ห่อผักฮะราดน้ำปลาร้าไปครับทุกคนเทออกนิดนึงฮะเผ็ดกระเทียมเจียวโรยเลยครับนี่ฮะ อืม
ชามะนาวไหมคะ
เอาค่ะมีเหรอคะ เผ็ดแบบจับใจเลยแบบแซ่บมากชื่อมันตลกกับม้าหอยแครงทอดอ่ะ
หอยแครงกรอบ
อืม
ไหนลูก
กรอบกรอบ อืม
เราซ่อมไปไม่ได้อันตรายลูก
อืม ทุกคนอย่าหาทำนะพริกร้อยเม็ด เอาแค่พอประมาณพอเฮียแค่อยากลองดูว่ามันจะเผ็ดแค่ไหนแค่นั้นเองตอนนี้ยิบยับในปากไปหมดเลยแต่แซ่บ อืมอืม
ขอชามะนาวค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ อืม ไอ้ไอ้น้ำยำ
ไอศครีมบีบีค่ะ
อืมแก้เผ็ดกินไอติมน้ำยำก็แซ่บอยู่แล้วเจอชามะนาวเข้าไปอีกโอ้โห
มาม่าอยากกินนะแต่ว่ามันเผ็ดอะป๊าป๊า
เอากินแต่ข้างบนไม่ต้องกินน้ำยำก็ได้ค่ะ
ไม่ได้มันอร่อยตรงน้ำแหละค่ะ
อืมกินน้ำเผ็ดแล้วกินน้ำตามเรื่อยๆอืม อืม อืมไปไปประมาณนั้นหมดแล้วเนี่ย อืม อร่อย แต่เผ็ด โอ้โห
ป๊าป๊าต้องห้ามหยุดป๊าป๊าต้องกินต่อเนื่องค่ะ
ยิ่งกินยิ่งเผ็ดนะเนี่ย
ก็ห้ามหยุดไงคะ
อือหือ ขอบคุณค่ะ อืม
เหมือนยิ่งกินน้ำยิ่งเผ็ดอะป๊าป๊า
ต้องไม่กินน้ำ นี่เอาไอติมฮะ เอาไปแย่งไอติมบีบีมา โอเคลูกโอเค แย่งไอติมบีบีอืมกินไอติมไม่ค่อยยังชั่ว อืมไปไปมามาหมดจนได้ อืม
ร้องไห้ทำไมอะป๊าป๊า
มันเผ็ดมันเผ็ดมาก มันแซ่บอะสุดยอดทุกคน ลองไปทำตามกันดูนะฮะหอยแครงทอดราดน้ำยำปลาร้าพริกหนึ่งร้อยเม็ดนะครับรับรองว่าเด็ดยังไงก็ฝากน้ำปลาร้าของเฮียไว้ด้วยแล้วกันนะครับหอมอร่อยสูตรเราเองสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีลาไปก่อนสวัสดีครับผม